หมี สิงโต แมว กระต่าย กวาง ยีราฟ ฮิปโป ฮิปโป ช้าง นกแพนกวิน ลิง หมี สิงโต แมว กระต่าย กวาง ยีราฟ ฮิปโป ฮิปโป ช้าง นกแพนกวิน ลิง หมี สิงโต แมว กระต่าย กวาง ยีราฟ ฮิปโป ฮิปโป ช้าง นกแพนกวิน ลิง กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพันธ์ ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามาลอง ทอนางบุญโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กตั้งนิมนต์ ตอเต่าหลังตูม ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ต ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอกระเชอคู่กันยาหญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามาลอง ทอนางมุนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กตั้งนิมนต์ต่อเต่าหลังตูมทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปาตากลมพอพึ่งทำรังฝอฝาทอนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มามาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ลาวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนฮูกตาโต ด้วงกวาง ผีเสื้อ มดดำ มวนพิฆาต แมลงปอ ตั๊กแตน ด้วงปีกแข็ง ผึ้ง จิ้งหรีด เต่าทอง หรือด้วงเต่าทอง แมลงน้ำ แมลงกุดจี่ ตั๊กแตนตำข้าว มดแดง ปลวก ต่อ ด้วงกวาง ผีเสื้อ มดดำ มวนพิฆาต แมลงปอ ตั๊กแตน ด้วงปีกแข็ง ผึ้ง จิ้งหรีด เต่าทอง หรือด้วงเต่าทอง แมลงน้ำ แมลงกุดจี่ ตั๊กแตนตำข้าว มดแดง ปลวก ต่อ